สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ KruTookTick อีกครั้งนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ป .หก ค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเศษส่วนได้ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนกันค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ เราจะเรียนในหน้า แปดสิบ กันค่ะ
มาดูแบบฝึกหัดในหน้า แปดสิบ นะคะ โจทย์ปัญหาเขาบอกว่าข้อหนึ่ง โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนเศษสี่ส่วนเก้าของนักเรียนทั้งหมด ซึ่งคิดเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน ถามว่าโรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน มาดูตรงวิธีคิดค่ะ วิธีคิดเราก็ลองวาดแท่งเป็นแท่งสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งแท่ง เขาบอกว่ามีนักเรียนเศษสี่ส่วนเก้าของนักเรียนทั้งหมด แสดงว่าแท่งนี้ต้องแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ เก้าส่วน ถูกไหม เพราะเขาบอกนักเรียนหญิงคิดเป็นเศษสี่ส่วนเก้าของนักเรียนทั้งหมด แสดงว่าแท่งนี้ต้องแบ่งเป็นเก้าส่วน อ่ะ ครูแบ่งแท่งนี้เป็นเก้าส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบ่งต้องแบ่งเป็นเก้าแท่งเท่าๆกันนะคะ มีนักเรียนหญิงเศษสี่ส่วนเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่านี้คือนักเรียนหญิงเศษสี่ส่วนเก้า ถูกไหมคะ จากนักเรียนทั้งหมด ซึ่งคิดเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคน เศษสี่ส่วนเก้านี่แหละคิดเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคน ทีนี้เราอยากรู้ว่าแล้วนักเรียนทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่คน ทำได้ยังไงนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่า เศษสี่ส่วนเก้า ของของคือคูณ จำไว้เลยนะ โจทย์บอกว่าเศษสี่ส่วนเก้าของนักเรียนทั้งหมด เศษสี่ส่วนเก้าของของคือคูณ คูณนักเรียนทั้งหมด รู้ไหมว่านักเรียนทั้งหมดมีกี่คน อ่า ไม่รู้ใช่ไหมคะ เราสมมุติให้เป็น A เป็น B เป็น C เป็นตัวอะไรก็ได้ ห้ามเป็นตัวเลขนะคะ ให้เป็นตัวอักษร อักษรภาษาไทยก็ได้ค่ะ เท่ากับเศษสี่ส่วนเก้าของนักเรียนทั้งหมดคิดเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคนแสดงว่าเศษสี่ส่วนเก้าของของนักเรียนทั้งหมดคิดเป็นเป็นก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคน เราก็จะได้ในรูปประโยคสัญลักษณ์ในรูปนี้ออกมา เสร็จแล้วเราต้องการหาตัว A ใช่ไหมคะ เราก็ย้ายสี่ส่วนเก้าไป สี่ส่วนเก้ามันทำอะไรอยู่กับ A คะ มันคูณใช่ไหมมันคูณอยู่กับ A มันย้ายข้างไป เศษสี่ส่วนเก้าย้ายมา ฝั่งนี้ก็จะเหลือ A ตัวเดียวถูกไหม ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบแปด มันคูณอยู่คูณย้ายข้างจากบวกย้ายเป็นลบจากลบย้ายเป็นบวกจากคูณย้ายเป็นหารจากหารย้ายเป็นคูณเพราะฉะนั้นจากคูณย้ายมาก็กลายเป็นหารหารด้วยเศษสี่ส่วนเก้าเห็นไหมคะอ่ะทีนี้เราก็จะได้ว่าอ่ะ A ของเราเหมือนเดิม เจ็ดร้อยยี่สิบแปดครูบอกว่าถ้าเป็นการหารเศษส่วนลืมแล้วยังการหารเศษส่วนทำได้ยังไงอ่าเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจากสี่ส่วนเก้าก็กลายเป็นเศษเก้าส่วนสี่ถูกไหมคะตัวหน้าไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาดูต่อว่าเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคูณเศษเก้าส่วนสี่เช็คค่ะตัดได้ให้ตัดตัดเพื่อที่ตัวเลขเราจะได้เหลือน้อยลงสี่กับเก้าตรงนี้ตัดได้ไหมคะอ่าไม่ได้แสดงว่าคู่นี้ตัดไม่ได้เราก็มาดูคู่นี้แทนใช่ไหมลงท้ายด้วยจำนวนคู่แม่สองหารลงแน่ๆแต่ถ้าเราท่องแม่สี่ได้ก็ใช้แม่สี่ท่องแม่สี่ไม่ได้ก็แม่สองไปก่อนแต่ครูคิดว่าแม่สี่นี้น่าจะหารลงอ่ะนะคะเราตัดค่ะสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่แล้วห้าหกเจ็ดเหลือเศษสามใช่ไหมคะแล้วก็ทดสามเล็กๆไว้แสดงว่ากลายเป็นสี่หารสามสิบสอง สี่อะไรได้สามสิบสอง สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสองก็ใส่แปด สี่แปดได้สามสิบสองหมดพอดีใช่ไหมคะเหลือแปดกลายเป็นสี่หารแปด สี่อะไรได้แปด สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปดเห็นไหมคะตอนนี้เราตัดทุกตัวไปหมดแล้วก็จะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสองคูณกับเก้าส่วนเป็นหนึ่งแล้วนะคะเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็เป็นเก้าคูณสอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบ มาดูข้อสามนะคะ แบบหัดข้อสามหน้าแปดสิบเอ็ดนะคะ โจทย์บอกว่านุชใช้น้ำปลาปรุงอาหารไปเศษสองส่วนห้าของน้ำปลาที่มีอยู่ ซึ่งคิดเป็นห้าสิบสี่มิลลิลิตร ถามว่านุชเหลือน้ำปลากี่มิลลิลิตร <coughs> อ่ะ ทีนี้เราก็มาวาดแท่งบาร์ของเราขึ้นมาก่อน แบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ ยี่สิบห้าส่วนใช่ไหม ถ้าแบ่งถ้าส่วนของเรามันเยอะ เราไม่ต้องวาดจนครบ ยี่สิบห้า ส่วนนะคะ เรากะเอาคร่าวๆว่าไอ้สองส่วนยี่สิบห้าเนี่ย ก็คือสองส่วนใน ยี่สิบห้า ส่วนก็น่าจะประมาณไหน อ่ะ ครูก็เดาว่า อ่ะ ประมาณนี้ละกัน ตรงนี้ประมาณเศษสองส่วนยี่สิบห้า สองส่วนจาก ยี่สิบห้า ส่วน อันนี้คือเป็นน้ำปลาที่มีอยู่ คิดเป็น ห้าสิบสี่ มิลลิลิตร มันเท่ากับ ห้าสิบสี่ มิลลิลิตร โจทย์ไม่ได้ถามหาน้ำปลาทั้งหมดเหมือนกับข้อแรก ใช่ไหมคะ โจทย์แต่โจทย์ถามหาน้ำปลาที่เหลือตรงเนี้ย ถามว่าเหลือเท่าไหร่ ต่างจากข้อแรกแล้ว ทำยังไงล่ะทีนี้ เราก็ไปหาน้ำปลาทั้งหมดก่อนนะคะ ว่าน้ำปลาทั้งหมดเนี่ยมันมีเท่าไหร่ ใช้หลักการคิดเหมือนกับข้อหนึ่งเมื่อกี้เลยนะคะ อ่ะ เราก็จะได้ว่าเศษสองส่วนยี่สิบห้า ของ ของคือคูณ คูณ น้ำปลาที่มีอยู่ รู้ไหมว่าน้ำปลาที่มีอยู่มีเท่าไหร่ อ่า ไม่รู้ใช่ไหมคะ ไม่รู้เราก็มาสมมุติ สมมุติให้เป็นตัวแปร สมมุติครูใช้ปอปลา อ่า เห็นไหมคะ จะใช้พยัญชนะไทย พยัญชนะอังกฤษ หรือว่าจะใช้สัญลักษณ์สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมได้หมดนะคะ ยกเว้นวงกลมไม่แนะนำ เพราะว่ามันเหมือนเลขศูนย์ อ่ะ ทีนี้เราได้แล้วประโยคนี้เศษสองส่วนห้าของน้ำปลาที่มีอยู่ เพราะเราไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็ได้เป็นเศษสองส่วนห้าของคือคูณน้ำปลาที่มีอยู่ให้เป็นปอปลา คิดเป็นห้าสิบสี่ แสดงว่าประโยคนี้มีค่าเท่ากับ ห้าสิบสี่ เราก็มาหาต่อว่าไอ้ปอปลาของเราเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เราก็ต้องย้ายตัวเลขออกไปถูกไหมคะ ให้เหลือแต่ปอปลา อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือปอปลา ย้ายเศษสองส่วนห้าออกมาไว้ฝั่งนี้ เดิมฝั่งนี้เป็นห้าสิบสี่ใส่ห้าสิบสี่ไว้ที่เดิม เจ้าบ้านให้เป็นเจ้าบ้าน อย่าเอาคนนอกคนที่ย้ายมาเป็นเจ้าบ้านนะคะ อ่ะ เศษสองส่วนยี่สิบห้าย้ายข้างมา ถ้าคูณย้ายมาต้องกลายเป็นหารนะคะ เปลี่ยนคูณเป็นหาร แล้วสองส่วนยี่สิบห้า เศษสองส่วนยี่สิบห้า ย้ายเศษสองส่วนยี่สิบห้ามา เมื่อย้ายข้างอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายทุกครั้งนะคะ อ่ะ ต่อไป การคูณหารเศษส่วนหรือไม่ยังการหารเศษส่วน เราจะหารได้ก็ต่อเมื่อเปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหมคะอ่าตัวตั้งเหมือนเดิม ตัวตั้งไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหมตัวตั้งเหมือนเดิมทุก ข้อทุกบรรทัดเลย เปลี่ยนหารให้เป็นเครื่องหมายคูณ กลับเศษเป็นส่วน ก็คือจากเศษสองส่วนยี่สิบห้ากลายเป็นเศษยี่สิบห้าส่วนสองเห็นไหมคะ ตัดได้ให้ตัด อ่า คู่นี้แน่นอนใช่ไหมคะสองกับห้าสิบสี่เอาแม่สองตัดสองหนึ่งสอง สองสองสี่อ่ะครูทดไว้ข้างล่างนะคะสองสองสี่ สี่แล้วเหลือเศษหนึ่งเป็นห้าก็ทดหนึ่งไว้กลายเป็นสองหารสิบสี่สองอะไรได้สิบสี่สองเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ก็จะเหลือยี่สิบเจ็ดคูณแก่ยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ ทีนี้เราก็มาทดในกระดาษทดค่ะ อ่ะ อันนี้กระดาษทดของครูนะ ครูก็ทดก่อนว่า ยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบห้า ห้าเจ็ดห้าสามสิบห้าใส่ห้าทดสามห้าสองสิบทดอีกสามเป็นสิบสามใส่ศูนย์ สองเจ็ดสิบสี่ทดหนึ่งสองสองสี่ทดหนึ่งเป็นห้า ได้ห้าได้เจ็ดได้หก ได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าอ่ะ ทดมาแล้วได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าแซปอปลาของเราเนี่ยคือ น้ำปลา น้ำปลาเนี่ยมีทั้งหมดถูกไหมเพราะนี่เป็นน้ำปลาที่มีอยู่ถูกไหมคะ น้ำปลาที่มีอยู่เนี่ยก็คือหกร้อยเจ็ดสิบห้า
เนื่องจากแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะอยู่ที่คุณครู เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อสองกับข้อห้าลงในสมุดนะคะ โดยโจทย์ครูทิ้งไว้ให้นะคะ แล้วก็คำตอบครูเฉลยไว้ให้แล้ว ให้นักเรียนหาคำตอบออกมาว่าดูซิตรงกับที่ครูเฉลยไหม ถ้าตรงกับที่ครูเฉลยแสดงว่านักเรียนเนี่ยทำถูกต้องนะคะ นักเรียนเข้าใจแล้ว แต่ถ้ายังทำผิดลองกลับไปเช็คดูว่าตรงไหนที่เราผิดนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ